น่าจะเป็นขัวสมัยฝรั่งบ่จัก เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอยู่ในเมืองหินบูน ขี่รถเลาะเบิงบรรยากาศอยู่บ้าน สีส้มเซินกับบ้านคำแก้วก่อนเนาะพี่น้อง นี่ สายน้ำหินบูนน้ำขุ่นขนาด น้ำขึ้นพี่น้อง ทางหน้านี่คือขัวข้ามน้ำประกันพี่น้อง
บ่าวสอน เกิดมาเป็นลูกชาวนา จากพ่อแม่มารดา มาศึกษาอยู่ในเวียงจันทน์
สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ ระหว่างทางเข้าไปบ้านอินแปง แล้วก็ทางเข้าไปถ้ำกวนใน เมืองหินบูนแขวงคำม่วน อันนี้เป็นขัวเล็กพี่น้องข้างหน้าเป็นขัวข้ามน้ำห้วยพระตัว ตรงสิเมินเหรอ โอ้น่าจะเป็นขัวเก่าแก่นะ เมืองเล็กเนี่ย น่าจะเป็นขัวสมัยฝรั่งบ่จัก จุยจุย น้ำขุ่นขนาดนะ น้ำห้วย โอ้ขัวเก่าขนาดเลย อาจจะเป็นขัวข้าวสมัยฝรั่งพ้นเบิงเนี่ย เข้าไปในนี้มีแหล่งท่องเที่ยวถ้ำกวนในเนาะ จักสิแมนบ่เพิ่นติดป้ายใส่ว่าถ้ำกวนใน ไปทางไหนเนาะ แมนบ่ทางนี้วะ อันนี้อาจจะเป็นทางเข้าไปบ้านอินแปง ถ้ำกวนในน่าจะไปทางนี้ตาม ที่เบาซอนขึ้นนะ มันมีทางสามแยก น่าจะแมนเส้นนี้ละ เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอยู่ในเมืองหินบูน บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง ลองเข้าไปเบิ่งก่อนว่าสิแมนบ่ ถนนหนทางก็สะดวกสบายอยู่เนาะเพิ่น เกตทางใหม่ จากทางปูยางเข้าไปในหนึ่งกิโลเมตรเพิ่นว่า วันนี้เป็นวันอังคารพี่น้อง อาจจะบ่มีคนมาเที่ยวหรอก มันเป็นระยะเทศกาลเนาะหรือว่า บุญปีใหม่ลาวแบบนี้คนหลาย ระยะนี้เป็นยามฝนแน่เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยคนสิหลายอยู่เขาจะมากินข้าวป่าเนาะ แม่นบ่เนาะทำ ขวนในนี่พี่น้อง เอาไปลุ้นนำกันเบิ่งเนาะว่าสิแม่นหรือบ่แม่น มีถ้ำอีกพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าน่าจะปิดเบิ่งนี่เขาเจ้าใส่อันก่อนไว้เนาะอ๋อบ่ได้เปิดพี่น้องเลยถ้ำจะอยู่ทางหน้านี่ถ้ำขวนในเพิ่นปิดพี่น้องน่าจะปิดปรับปรุงเพราะว่าเห็นเขาเจ้าฝังเสาสร้างบูอยู่ในบ่ได้เข้าซ้ำพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องบ่ได้เข้าไปก็บ่เป็นหยังเอาไว้เท่าหน้าเข้ามาเล่นมาเที่ยวเองเนาะเพราะยามนี้เป็นฤดูฝนเราสอนขี่รถกายทางมาก็เลยอยากเข้ามาอยากแวะเข้ามาเบิ่งซื่อๆวิวข้างหน้านี่ก็โคตรงามเลยภูเขาหินปูนพาเดินทางกลับพี่น้องกลับไปพละทางบ้านสีสมซื่นหรือว่าบ้านคำแก้วไปทางเลขที่สิบสามพุ่นอ๋อทางกับมื่นพี่น้องเลยอาจจะเป็นน้ำจีนรถของบ่าวซอนบอกว่าหากระเปลี่ยนอย่างนอกแล้วมันมื่นขึ้นรถสีล้มเนี่ยออกมาฮอดทางใหญ่แล้วพี่น้องอันนี้เป็นทางไปบ้านบ่อแหนงบ่อพ้นติ้วพอละจากบ้านคำแก้วไปก็ประมาณสามสิบกว่ากิโลเมตรสองข้างทางในธรรมชาตินี่บ่ให้เว้าเลยพี่น้องสวยสดงดงามมีภูผาหินปูนอ้อมรอบเขตบ่อแหนงบ่อพ้นติ้วนี่สิมีอ่าบ่อแร่หลายพี่น้องเอ้ยเป็นต้นว่าแร่แร่กั่วเนาะแล้วก็อื่นๆมีโรงงานมีบริษัทไปขุดค้น ถือว่าเพิ่นเริ่มขุดค้นมาแต่พุ่นละน่าจะสมัยคราวฝรั่งพุ่นตามเบิ่งนี่เพราะว่าเห็นตึกอาคารแบบเก่าแบบดั้งเดิมสมัยฝรั่งหันหลายอยู่ยังคงมีเนาะแล้วก็มีครัวที่บ่าวสอนถ่ายให้เบิ่งน่าจะเป็นครัวสมัยฝรั่งพุ่นละสไตล์ครัวแบบนี้ธรรมชาติบ้านบงพี่น้อง เป็นบ้านน้อยๆอยู่ติดแคมป์ผาอยู่กับธรรมชาติพี่น้องเอ้ยอาจจะเป็นบ้านพี่น้องชนเผ่าลาวเนาะเพราะว่ามีวัดเพิ่นนับถือศาสนาพุทธวัดบ้านเพิ่นก็ติดแคมทางเลยฮอดบ้านสีส้มซื่นแล้วพี่น้องติดกับบ้านคำแก้วเป็นเทศบาลเก่าของเมืองหินบูนตอนนี้เพิ่นย้ายไปอันอยู่ปากน้ำเนาะติดกับแคมป์ของอันนี้เป็นวัดสีส้มซื่นที่เราเลาะเบิงบรรยากาศอยู่บ้านสีส้มซื่นกับบ้านคำแก้วก่อนเนาะพี่น้องเทศบาลเก่าของเมืองหินบูนบรรยากาศถือว่าคึกคืนเลยเหลืองเนาะก็ห้างห้านต่างๆหลายพี่น้องสองภาคทางนี่หลายคนมักสิเว้าว่าบ้านสองห้องเนาะสองห้องแล้วแม่นอยู่ฟากน้ำหินบูนเบื้องนี้ละแม่นบ้านสีส้มซื่นกับบ้านคำแก้วเนาะโซนนี้เป็นโซนตลาดตอนนี้มันกำลังปรับปรุงตลาดใหม่กำลังก่อสร้างตลาดใหม่ว่าเจริญกว่าเก่าพี่น้องเลยหลังจากเพิ่นเฮ็ดเส้นทางใหม่เนาะใส่ดอกไฟเยื้องทางบ้านคำแก้วนี่ติดกับแม่น้ำหินบูนได้พี่น้อง ก่อนที่มันจะเจริญบ่าวสอนคิดว่าน่าจะเป็นย้อนเป็นทางผ่านเนาะ ติดกับทางใหญ่แน่ ก็เลยเฮ็ดให้การค้าขาย การลงทุนต่างๆมีผลกำไร ร้านอาหารหรือเรือนพักก็หลายเนาะ ผู้คนก็หนาแน่นพี่น้อง เพราะว่าเคยเป็นตัวเมืองเก่านะ อยู่บ้านคำแก้วนี่ก็มีเขื่อนไฟฟ้าเด้เนาะ เป็นเขื่อนน้อยๆบ่ใหญ่พอปานใด ทางหน้าแม่นขัวข้ามน้ำหินบูน น้ำก็สิขึ้นหลายช่วงนี้ เพราะว่าฝนตกดุนะ โอ้โหน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ย น้ำหินบูนขึ้นขนาดเลย โอ้ น้ำขึ้นขนาดพี่น้อง น้ำหินบูนน้อยยังก่อน นี่ สายน้ำหินบูนน้ำขุ่นขนาด น้ำขึ้นพี่น้อง ข้างหน้านั่นแม่นเขื่อนไฟฟ้า น้ำหินบูนขนาดน้อย ตามแคมป์ฟังพี่น้องเขาเพิ่นก็กำลังไหลมองเนาะ ตึกสะดุ้งก็มี ส่วนหลายจะเป็นปลาขาวปลาน้อย วิวงามขนาด บ้านสองห้องละแม่นอยู่ฝั่งเบื้องนั้นพี่น้อง บ้านคำแก้วกับบ้านสีส้มซื่นเราอยู่ฝั่งนี้เนาะ พาพี่น้องมาเบิ่ง น้อยหนึง อยู่โดนบ่ได้เนาะ กลับทางเก่าพี่น้อง จะเดินทางกลับท่าแขกบาทนะ จาก บ้านคำแก้วหรือว่าสองห้องนี่ไปหาท่าแขกก็ประมาณห้าสิบกิโลเมตรพี่น้อง ถือว่าบ่ไกลว่าบ้านใดเนาะทางดีทางสะดวก เส้นทางแบบนี้แหละปูยางอาสะพานจนฮอดท่าแขกเลยเนาะ
อยู่เมืองลาวยังมีสิ่งสวยงาม มีธรรมศาสตร์ภูผาป่าดง เครื่องป่าของดงและทงให้ทงนา เป็นของมีค่าบ่าวสอนจะพาไปบึง
สอนออนทัวร์ส่ง YouTube สายเดินทางบ่ให้ท่านผิดหวังกดติดตามกดกระดิ่งไว้ พาเที่ยวตลาดของป่าอาหารลาว
พาเบิ่งผู้สาวผู้บ่าวทั่วเมืองลาว สอนออนทัวร์ขอวอนท่านให้แห่งใจช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์จะบ่ลืมบุญคุณทุกท่านที่ผ่านมาบ่าวสอนขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้ท่านผิดหวัง ขอบใจทุกท่านทุกคนที่ให้แห่งใจ ท่านที่อยู่แดนไกลอเมริกาและยูโร ทั้งลาวและไทยที่ห่วงใยตลอดมาบ่าวสอนขอสัญญาจะพัฒนาและสู้ต่อไป
สอนออนทัวร์ส่ง YouTube สายเดินทางบ่ให้ท่านผิดหวังกดติดตามกดกระดิ่งไว้เคยยอตลาดของป่าอาหารลาว พาเบิ่งผู้สาวผู้บ่าวทั่วเมืองลาว
สอนออนทัวร์ขอวอนท่านให้แห่งใจช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์จะบ่ลืมบุญคุณทุกท่านที่ผ่านมาบ่าวสอนขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้ท่านผิดหวัง ขอบใจทุกท่านทุกคนที่ให้แห่งใจ ท่านที่อยู่แดนไกลอเมริกาและยู
ตอนนี้บ่าวสอนเดินทางมาฮอดบ้านใหม่น้ำประกันเนาะ ข้างหน้านี่คือขัวข้ามน้ำประกันพี่น้อง เขตนี้เพิ่นจะปูยาง อาสะพานเนาะสำเร็จเรียบร้อยเนาะเขตบ้าน ใหม่น้ำประกัน โอ้น้ำประกันขึ้นขนาดพี่น้องเอ้ย น้ำคลองดันขึ้นมาแน่เนาะ ใส่ดอกไฟเยื้องทาง พร้อมเลย บ้านใหม่น้ำประกันเนี่ย อันนี้น้ำประกันยังบ่ขึ้นลายเพราะบันไดเทื่อ ถ้าน้ำขึ้นลายนะมันจะ สองฟากทางนี่สิท่วมหมดเลย เพราะว่าน้ำคลองมันดันขึ้นมาแน่เนาะ เขตบ้านใหม่น้ำประกันนี้เพิ่นจะเฮ็ดทางซ้า ซ้าก้อนหมู่เนาะ ใส่ขอบทางพร้อมพี่น้องเลย ในมาตรฐาน นี่ข้างหน้ามันใส่ดอกไฟโซลาร์เซลล์เนาะ บ้านใดที่ติดแคมทางเลขที่สิบสามใต้เพิ่นจะใส่ดอกไฟ เยื้องทางหมด บ่ให้มืด ยกเว้นว่าบ่มีบ้านคนแล้วก็บ่ได้ใส่เนาะ ดอกไฟเยื้องทาง รุ่นเดียวกันหมด บ้านใหม่น้ำประกันเราจะว่าเป็นบ้านใหญ่อยู่ในเมืองหินบูน ติดกับน้ำประกัน ที่มาของบ้านเพิ่นน่าจะมาจากสายน้ำประกันนี่ละ บ้านเก่าบ้านเดิมเราเข้าไปทางในนี้เลี้ยวซ้ายเนาะ ถัดจากบ้านใหม่น้ำประกันก็เป็นบ้านหนองพง บ้านนี้บ่ใหญ่พอปานใด เพิ่นใส่ดอกไฟเยื้องทางให้พร้อมบ้านหนองพงนี่ก็ บ้านใดยาวเหยียด ตามแคมทางเพื่อแทงใส่หลายเนาะ เขตนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วน้ำหลังโม่เนาะ เบิ่งวิวข้างหน้าโคตรงามเลยวิวภูเขาหินปูน เพิ่นใส่ ฮาวกันเนาะพร้อม ยานรถตกยานเกิดอุบัติเหตุเพราะว่า เพิ่นคูนดินขึ้นสูงกว่าเก่าหลาย ต้องได้ใส่ฮาว นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศบ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวทางเมืองหินบูนเป็นจังไรก็สามารถคอมเมนต์ตำหนิติชมหรือว่าให้กำลังใจบ่าวสอนได้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือว่ากดแชร์ให้กำลังใจบ่าวสอนแน่เนาะมาตอนนี้ขอลาไปก่อนสบายดี